ครับวันนี้ เช้าวันที่ สิบสอง นะครับ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำนะครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะครับ ช่วงนี้ระดับน้ำในคลองก็ เกือบเต็มคลองนะครับ เพราะว่าระดับน้ำในคลองนี่ก็ ขึ้นลงตาม ระดับน้ำทะเลนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับ มองไปทางขวามือ เห็นฝูงกาไหมครับ พาไปดูฝั่งซ้ายมือ ของคลองนะครับ นี่คือระดับน้ำคลองปอนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ระดับน้ำก็ขึ้นลงตาม ระดับน้ำทะเลนะครับ นี่เลยมาชมพระอาทิตย์ยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำนะครับ จุด สะพานข้ามคลองปอนะครับ บรรยากาศยามเช้าก็จะสดชื่น แจ่มใสนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำนะครับ มองจากจุดสิ้นสุดโครงการนะครับ ไปยัง ทางคลองปอหรือว่าทางทิศตะวันออกนะครับ บรรยากาศยามเช้าก็ สดชื่นแจ่มใสนะครับ น่าเดินออกกำลังกายนะครับ ข้างหลังก็คือจุดสิ้นสุดโครงการนะครับ ก็จะเห็น หลังโรงพยาบาลแหลมงอบนะครับ มองกลับไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ยามเช้า เพิ่มพลังบวก สดชื่นมากๆเลยครับ ก็ จะอัปเดตการก่อสร้างถนนด้วยนะครับ วันนี้ นะครับ ทาง ขวามือนะครับ ก็จะมีตอหม้อของเสาไฟส่องสว่างข้างทางนะครับ มาวางไว้แล้วนะครับ ซึ่งวันก่อนที่เก็บภาพไว้ก็จะมีแต่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับ วันนี้ก็จะมีฝั่งขวามือนะครับ มาวางเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาเดินเล่นออกกำลังกาย พาเพื่อนๆเดินสำรวจนะครับ ถนนทางเข้าหาดทรายดำตัดใหม่นะครับ จุดนี้คือจุดสิ้นสุดโครงการนะครับ หลังโรงพยาบาลแหลมงอบนะครับ บรรยากาศยามเช้าก็ นะครับจะแจ่มใส อากาศดีๆ มีเสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับ ให้ได้ฟังได้ผ่อนคลายสบายใจนะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงนก เช้าๆก็จะได้ยินเสียงนกนะครับ ซึ่งบินออกจากรัง มาหากินนะครับ ที่ได้ยินก็คือเสียงมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ก็ ถนนก็เปิดให้ใช้แล้วนะครับ ก็ยังไม่เป็นทางการก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ จุดนี้นะครับคือบริเวณที่จะ ก่อสร้างสวนสาธารณะนะครับ ใน ถนนโครงการนะครับ ในโครงการก่อสร้างถนนนะครับ นี่ที่กำลังก็คือเป็นป้ายนะครับ นี่คือคลองปอนะครับ คลองปอบรรยากาศยามเช้านะครับ คลองปอนะครับ น้ำที่ เห็นนี่ก็คือน้ำ ส่วนหนึ่งก็จะมาจากเขาน้อยนะครับ ในหน้าฝนแล้วก็ ที่ขึ้นลงเป็นประจำทุกวันก็มาจากทะเลแหลมงอบนะครับ ทะเลตราด นี่เองนะครับ แต่ละวันนะระดับน้ำก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าขึ้นลงตามระดับน้ำทะเลครับ เช้านี้ก็อย่างที่เห็นน้ำกำลังจะลงแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้า จุดเริ่มต้นโครงการนะครับ ถนน ฝั่งขวามือก็จะเริ่มสร้างมาตั้งแต่จุดสิ้นสุด ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือ สิบกว่าเมตรนะครับ สอบถามแล้วทราบว่าเหล็กไวเมตหมดนะครับ กำลังสั่ง แล้วก็เพื่อที่จะได้มาดำเนินการต่อนะครับ นี่เลยจุดสิ้นสุด ตรงข้ามฝั่งทางเข้าบ้านคลองปอ ที่เห็นก็คือศาลาคลองปอหมู่สองนะครับ นี่คือบ้านอยู่ในบุญนะครับ บ้านผมเอง